ว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็จะแกะเม็ดก่อน นี่เลยเมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ยกตั้งไฟแบบนี้ ใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 2 เดซิลิตร แล้วก็เกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะ นี่เลย แล้วก็คนทุกส่วนให้เข้ากันดีแบบนี้ คือไม่ถึงกับเข้ากันดี ประมาณแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งไฟ คือน้ำตาลกับเกลือนี่ก็คือตามใจชอบเลยนะคะสำหรับคนชอบหวานก็ใส่มากหน่อย สำหรับคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะ เกลือก็เช่นกันนะนี่ประมาณ 3 กิโล มันจะออกมารสชาติหวานเค็มนะคะ หวานเปรี้ยวเค็ม เมื่อมันเดือดพรักพรักพรักแบบนี้ ให้กวนนะคะ แล้วก็ลดไฟอ่อนลง ไม่งั้นแล้วมันจะไหม้ที่ก้น กวนต่อไปจนแบบน้ำมันค่อนข้างจะแค้นๆนะคะ พอมันเกือบจะได้ที่แบบนี้ก็ใส่น้ำตาลที่ใช้ทำแยมนะไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณครึ่งเดซิลิตร เพื่อให้เนื้อส้มแผ่นเด้งๆนะคะ กวนต่อไป การกวนก็จะเพิ่มความเข้มข้นและเหนียวนุ่มให้กับเนื้อส้มแผ่นลูกพลัม พอได้ความเข้มข้นที่คงตัว โดยที่เวลาเราทำแบบนี้แล้วไม่มีน้ำไหลลงมานะ คือมันจะข้น ก็แค่นี้ก็พอละ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เกือบจะเย็นนะ ก่อนที่จะไปใส่ถาดแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย 2 ถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยสำหรับคนที่อยู่ในประเทศที่ไม่มีแดด ถ้าจะเอาเข้าเตาอบแบบชนิดที่เป่าลมนะความร้อนแล้วก็เป่าลม ก็ใช้ความร้อนที่ต่ำประมาณ 60-70 องศาก่อนจนมันแห้งแล้วก็ค่อยเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วก็เอาออกมาผึ่งลมรอแดดอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในต่างแดนก็แดดนี่จะแบบเป็นอะไรที่หายากมากแม้กระทั่งในฤดูร้อน ถ้าแดดดีก็ประมาณ 1-2 วันก็จะแห้งแล้วก็สามารถ พันเก็บไว้กินได้นาน พอแห้งแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็ม้วนๆแบบนั้นเลย ใช้มีดก็ได้ใช้ใครมีที่ตัดพิซซ่าแบบนี้ก็เอามาใช้ได้นะ ง่ายมากๆเลย แล้วก็โรยน้ำตาลไปนิดหนึ่งเพื่อความสวยงาม <laughs> นี่เลยนะ เห็นไหม แบบมันเยี่ยมมากเลย มันเป็นอะไรที่แบบน่ากินมากเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกพลัมส้มแผ่น พอเสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็ม้วนแบบนี้สวยงามแล้วก็ใส่โหลไว้ ตอนนี้เพิ่งมีถาดเดียวเท่านั้นที่แห้ง อีกหลายๆถาดที่ทำตอนหลังมันยังไม่แห้งเพราะแดดไม่ค่อยมีนะคะ Nu plommonremmar är färdiga. De är supergoda.